สวัสดีครับมาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำรีวิวนะครับ การเจอนะครับตัว สายนะครับเป็นหยุดเวลานะครับหยุดเวลาห้าตัวนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ จะเอามาทดสอบนะครับก็จะเอาทีมผมไปทดสอบกับอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับที่ว่าเป็นสายหยุดเวลานะครับ ซึ่งจะหยุดได้ห้าตัวนะครับก็ ดูนะครับว่าเวลาเซตมาแล้วมันจะ ได้ยังนะครับ ปล่อยไว้ก็ชนะนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมาก ขอดูก่อนนะครับว่า มันจะ เซตเหมือนเดิมไหม ก็ทีมป้องกันก็จะเป็น ห้าตัวนี้นะครับที่จะเอาไปดวลนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างหนักหน่อยนะครับ เพราะว่าเอเลนนะครับ แม็กนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำ damage ไว้เยอะนะครับ นาฬิกาปูก็ max นะครับเป็นหยุดเวลานะครับแถมหนืดนิดหน่อยนะครับ เอเลนนาฬิกาปูนะครับก็ทางนี้ก็จะเป็น ตัวที่ damage หนักหน่อย ทางน้องเมย์นะครับก็เป็น นี่นะครับอัปเกรดธาตุเข้าไปนะครับห้าตัวนะครับ อันนี้ก็ไมกี้นะครับ หยุดเวลาก็ติดดีนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นหยุดเวลาห้าตัวนะครับก็จะเอามา เล่นชิวๆนะครับก็จะดูว่ามันจะติดดีขนาดไหนนะครับ อ้าวทีมที่ผมจะเลือกใช้นะครับ ขอเป็นทีมหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมเจอห้าตัวนะครับเป็น ไอ ดี หลัก ก็เกียร์ของ ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี นั้นก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับอ่าดูนะครับ ติดดีขนาดไหนนะครับ ติดแล้วครับสองตัวสาม สี่ ห้าติด โอ้ติดดีมากนะครับนี่ครับ แทบจะไม่ได้ขยับนะครับนี่ครับ ก็ให้ฝั่งนั้นไม่มี damage นี่นะครับ ติดดีนะครับ ก็ฝั่งเรามัน damage เยอะไปหน่อยนะครับมันก็เลยชนะนะ แต่ว่านี่นะครับยังติดห้าตัวนะครับ อ่าเปลี่ยนทีมหน่อย ไม่ต้องนี่ก็ได้นะครับอ่าอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นทีมสามนะครับ นี่ครับติด ติดเยอะมากนะครับนี่ครับ ถ้าจัดการเขาไม่ได้เนี่ยก็หนักนะครับ แทบจะไม่ได้ขยับนะครับถ้าเขามีตัว damage ก็คือ เราน่าจะแพ้นะครับ โอ้โห ติดดีนะครับ สำหรับคอมโบนี่นะครับ ถ้าฆ่าเขาไม่ได้นะครับเราก็จะแพ้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเขานะครับ damage มันน้อยนะครับก็เลยทำให้ชนะได้ ถ้าลองปรับเป็นห้าตัวเจอกันนะครับ จะดูว่า เอาเป็นสายไหนดีนะครับทีมนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นไปที่เป็นตัวชนนะครับ อยากจะรู้ว่าดวลกันมันจะเป็นยังไงนะครับอ่า แถม damage ไปนิดหน่อยนะครับ ชนมากเดี๋ยวเราแพ้นะครับ ก็ตัวที่มีมันน้อยนะครับอ่ะ แถมพีร้อยเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เจอแบบนี้หน่อยเพื่อเช็คดูนะครับว่า ถ้าเวลาผ่านไปนานนิดหน่อยเราจะต้อง รับมือยังไงนะครับจะไหวไหมนะครับ ดูนะครับ ติดดีมากนะครับคอมโบนี้นะครับที่เขาใช้กันติดเมตานะครับนี่ครับ ถือว่าติดดีมากๆนะครับ <coughs> นี่นะครับถ้าเราละลายเขาไม่ได้นะครับ เราก็เสร็จเขานะครับ นี่ครับ damage ไม่พอนะครับก็ เอาเขาไม่อยู่นะครับเพราะว่าเราจะติดเยอะมาก ถ้าเรา damage พอนะครับ เราก็จะเอาชนะเขาได้นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าไม่มี damage นะครับ เอาไม่ลงนะครับ แต่ว่ามันติดนะครับนี่ครับติด แป๊บเดียวก็ติดนะครับ ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเราก็มีโอกาสแพ้นะครับ ถ้าใส่ damage มาอีกนิดหน่อยนะครับ สู้ไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ คือนะครับเวลาเรามี แบบนี้นะครับ หยุดเวลาห้าตัวนะครับ ถือว่าติดดีมากๆนะครับสำหรับ meta นี้นะครับ สำหรับ meta หยุดห้าวินะครับ ก็ติดดีมากๆนะครับ เอามารีวิวนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวดู combo อื่นนะครับว่า combo อื่นจะใช้งานดีไหมนะครับสำหรับ หยุดห้าวิถือว่าเป็นสุดยอดมากๆนะครับ ก็ใครมีตัวระดับ meta แบบนี้นะครับ ก็หาไว้นะครับ ถ้าใครไม่มีใครจะ ซื้อ ไอ ดี เกมก็หาไว้ก็จะเป็นการดีนะครับ เพราะว่าตัวมัน ใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับตัว meta นะครับ แต่ว่า พยายามหาตัว damage นะครับหนึ่งหรือสองตัวมาไว้นะครับ ก็จะเป็นทางบราวล็อกหรือว่าเป็น ทางตัวนะครับ ม็อบนะครับ ไม่ก็เป็นทางน้องเมย์นะครับ ถ้า damage ถึงแล้วก็ มีพวกอัปเกรดธาตุนะครับ ก็จะดีมากๆนะครับสำหรับ ไอ ดี นั้นนะครับ ไอ ดี นี้ผมก็ไปมาสามได้สบายนะครับ ถ้า ขยันเล่นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ขยันเท่าไหร่นะครับทำแค่คลิปแล้วก็ ไปชิวๆนะครับ ไม่ค่อยไต่แรงเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ไต่ลีกเท่าไหร่ ก็สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวนะครับสำหรับ ปะทะสายหยุดเวลาห้าวินะครับ ก็ติดดีเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับสายนี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ